ถอดปลั๊กไฟปิดสวิตช์ไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อเลิกใช้งาน เปิดแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา และต้องตรวจล้างแอร์โดยช่างที่ชำนาญอย่างน้อยปีละสองครั้ง ใช้แสงสว่างจากธรรมชาติในตอนกลางวัน ปลูกต้นไม้รอบๆบ้าน ช่วยลดอุณหภูมิภายในตัวบ้าน โอ้โห บ้านพี่สุดยอดเลยนะครับเนี่ย ทำครบทุกข้อเลยอ่ะ เอ๊ะ แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับว่า รู้จักใช้พลังงานอย่างพอเพียงเนี่ย คืออะไรเหรอครับ
อ๋อ นายอ่ะต้องรู้จักใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ใช้อย่างพอดี ใช้เท่าที่จำเป็น อย่างวันนี้อากาศดีใช่ไหมก็เปิดหน้าต่าง ถ้าร้อนหน่อยก็เปิดพัดลม ไม่เห็นต้องเปิดแอร์ให้เปลืองไฟเลย แล้วถ้านายอ่ะรู้จักใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่านะ ใช้ให้พอดีและพอเพียง พี่ว่านายอ่ะจะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกเยอะเลยนะ
เออพี่ฉลากสีเหลืองๆเนี่ยคืออะไรเหรอครับ ผมเห็นพี่ติดเต็มบ้านเลย
เฮ้ย นี่นายไม่รู้จักเพราะว่าอยู่ต่างประเทศมาซะนานใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าที่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากเนี่ยนะ ได้มีการพัฒนาประสิทธิภาพให้ประหยัดไฟ
อืม
และผ่านการทดสอบ มีการรับรองมาตรฐานด้านการประหยัดไฟฟ้าที่เชื่อถือได้จากกฟผ
อ๋อกฟผการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ผลิตไฟฟ้าให้เราใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม อย่างนี้พัดลมตัวนี้ก็เป็นพัดลมประหยัดไฟ แอร์นั่นก็ด้วย ตู้เย็นนี่ก็ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ช่วยประหยัดค่าไฟไปได้เยอะเลยนะ
ว่าแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากเบอร์ห้าเนี่ย มีอะไรบ้างเหรอครับพี่
มีตู้เย็น แอร์ หม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อน ทีวี พัดลม แล้วก็พวกหลอดผอม ที ไฟว์ หลอดตะเกียบ แล้วก็มีบัลลาด เอ๊ะรู้สึกเร็วๆเนี้ยนะ จะมีเตารีดกับเครื่องทำน้ำอุ่น เพิ่มเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ ที่จะได้รับการรับรองฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะ
โอ้โห ผมว่างานนี้ผมคงต้องได้เปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งบ้านแน่ๆเลยอะครับพี่